ไม่เคยยุ่งของสำคัญชิ้นสุดท้าย เปิดบ้านใหม่โบว์ แวนด้า แจงพินัยกรรม ปอให้ลูกได้อยู่สบาย โบว์ แวนด้า เกี่ยวก้อยน้องมะลิ กลับบ้านที่หัวหิน หลังสร้างเสร็จแล้วเป็นการพักผ่อนกายและใจจากการทำงานอย่างหนัก คุณแม่คนเก่งอย่างโบว์ แวนด้า ต้องบอกว่าเธอทำงานเยอะมาก ทั้งธุรกิจส่วนตัวที่ตอนนี้กำลังไปได้สวยเลยทีเดียว และบทบาทของคุณแม่ที่สาวโบว์ แวนด้าทำได้เป็นอย่างดีและเพราะทำงานเยอะ โบว์ แวนด้าเลยขอพักร่างบ้าง ด้วยการเกี่ยวก้อยลูกสาวน้องมะลิ กลับบ้านหัวหิน พักผ่อนแบบชิลๆ ต้องบอกว่าบ้านหัวหินหลังนี้ เพิ่งสร้างเสร็จน่าอยู่มาก ล่าสุดสาวโบว์ แวนด้าได้โพสต์ภาพคู่กับสระว่ายน้ำของบ้าน พร้อมแคปชั่นว่า กลับบ้านหาตายาย มาเติมพลังให้แม่แป๊บหนึ่งนะลูก หลายคนคงทราบกันดี ว่าภรรยาของอดีตพระเอกผู้ล่วงลับปอ ทฤษฎีที่เจ้าตัวมักจะโดนด่าเอาชื่อสามีมาหากินอยู่บ่อยๆ ก่อนหน้านี้ทางด้านโบว์ แวนด้าก็ได้ออกมาสวนกลับว่าไม่เป็นความจริง เพราะเงินทุกบาททุกสตางค์ที่หามานั้น เป็นเพราะตนทำงานทั้งในและนอกวงการ พร้อมทั้งยังฝากคอมเมนต์ที่บอกมะลิหาเงินเลี้ยงแม่ บอกว่าตนไม่น่าด้านใช้เงินลูก ซื้อทุกอย่างจากเงินเก็บของตัวเอง เงินของมะลิและคุณพ่อเขายังอยู่ครบทุกบาททุกสตางค์ค่ะแล้วก็ยังมีเพิ่มพูนขึ้นมาด้วย ของที่โบซื้อไม่ว่าจะเป็นกระเป๋า รถ หรืออะไรก็แล้วแต่ มันคือความสุขของเรา เราคำนวณแล้วว่าเราซื้อแล้วไม่เดือดร้อน ทำงานเหนื่อยๆ เก็บสะสมมา เราก็ซื้อ ทุกอย่างมีมูลค่า วางแผนก่อนซื้อทุกชิ้น เอาเป็นว่าชาวเน็ตเคลียร์กันนะจ๊ะ